สวัสดีครับ วันศุกร์ที่ แปด พฤศจิกายน หกเจ็ด แน่นอนแล้วครับ Geographic List โดนัลด์ทรัมป์ก็แลนสไลด์ทั้งสภาสูงสภาล่าง แล้วก็เสียงคะแนนที่เลือกคดีเขตได้ถึง สามร้อย เสียงขึ้นแน่นอน นี่คือการจัดองค์กรคณะใหม่ใน แปด ใน สี่ ปีจากนี้หลังจาก แปด ปีที่แล้วที่ทรัมป์นี่จัดคณะ รัฐมนตรีของเขาก็มาดูว่าต่างประเทศคลังจะเป็นผู้ใด และคือการค้าและกลาโหม และฝ่ายความมั่นคงที่เจรจาทั้งสงครามยูเครนกับ อิสราเอลฮิปปะเราะ กับฮามาสจะเป็นยังไงเกิดขึ้น แน่นอนว่าสงครามยูเครนต้องจบแน่ และดินแดนที่รัสเซียพยายามยึดอยู่ขณะนี้ จนถึงทำถวายสัตย์นั้น ก็จะเป็นส่วนหนึ่งเป็นแลนกลางที่จะให้กับรัสเซียคุ้มครอง และเพื่อให้ยูเครนได้เข้าอยู่นาโต้ด้วยความป้องกันส่วนที่เหลือ ขณะที่อิสราเอลกับฮามาสกับฮิบเราะห์นั้นก็ต้องหยุดยิงตกลงให้ได้ก่อน เพราะไม่ให้สงครามยืดเยื้อตามที่เขาหาเสียงไว้ นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดของสภาสูงกับสภาล่างในสหรัฐอเมริกาที่เป็นรีพับลิกันคุ้มครองอยู่นั้น กลับมาดูเรื่องสงครามการค้าดีกว่านะครับ คือชัดเจนแล้วครับทรัมป์ได้ประกาศแล้วจะเก็บภาษีสกิจการการค้าทุกชนิดตั้งแต่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเศรษฐกิจทั่วโลกที่มีความได้เปรียบกับอเมริกา ขณะเดียวกันจีนก็จะเจอภาษีสูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับสินค้าบางชนิด และไม่ให้จีนเข้าถึงเทคโนโลยี เอ ไอ นี่คือจุดเริ่มต้นใหม่อีกรอบหนึ่งของรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์ เมื่อ แปด ปีที่แล้วเขาก็ได้ทำ แล้วโจไบเดนได้ตามมาและออกกฎเกณฑ์ต่างๆ นี่คือสงคราม war ในเรื่องของ chip war ทั้งหมดที่จะเติบโตและเข้มข้นขึ้นตั้งแต่ปีหน้า เลือกลงทุนให้ดี ขณะเดียวกันเฟดก็ต้องลดดอกเบี้ยเรียบร้อยแล้วนะครับ เจพราวบอกจะไม่ลาออกถึงแม้ทรัมป์ขอให้ลาออก เพราะเขายังอยู่ในตำแหน่งได้และประธานาธิบดีไม่สามารถบีบได้ อาจจะอยู่จนครบเทอมแล้วดูว่าทรัมป์จะตั้งใคร ในครึ่งปีหลังของทรัมป์คือในอีกสองปีข้างหน้า กลับมาดูภาพรวมการลงทุนให้ดีนะครับ เทรนด์ดอกเบี้ยจะค่อย เป็นค่อยไปแน่นอนไม่ได้ลงอย่างที่คาดคะเนไว้ที่เฟดเคยบอกไว้ อาจจะ หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นคงจะไม่ใช่ ปีนี้อาจจะจบสิ้นแค่เดือนพฤศจิกายนนี้ ต้องดูว่า December เศรษฐกิจอเมริกายังเป็นไง แต่โดยภาพรวมยังเปราะบาง soft landing เกิดขึ้นได้แน่นอน และหนี้สาธารณะจะสูงมากยิ่งขึ้น เพราะการใช้จ่ายกระตุ้นเศรษฐกิจ และการเก็บภาษีชนอเมริกันแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สมัยแรกของเขาที่เขาหาเสียงมา ขณะที่ เดโมแครตนั้นจะขึ้นภาษีจาก ยี่สิบเอ็ด เป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โจไบเดนนั้นก็ถึงได้พังทลายลง จะเห็นชัดเจนนะครับ ทรัมป์ ลดภาษีให้กับผู้ทำงานทั้งหมดแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และบางคนอาจจะไม่ต้องเสียภาษี นี่คือนโยบายหาเสียงที่กระตุ้น เศรษฐกิจอยู่ และการใช้เงินมหาศาลอยู่ จะขาดดุลงบประมาณเพิ่มมากยิ่งขึ้นในประวัติศาสตร์แน่นอน แล้วก็จะเกิด ปัญหาเกิดขึ้นหลังจาก สี่ ปีจากนี้เป็นต้นไป นี่คือภาพรวมมอนิเตอร์ของภาวะเศรษฐกิจอเมริกา ถึงให้ทำให้ทุกอย่าง fund ใหญ่ๆ hedging fund แม้แต่วอร์เรน บัฟเฟตก็ขายหุ้นออกมา Apple เขาเหลือแค่หนึ่งในสามเองนะครับ จากที่เคยถืออยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขายไปครึ่งหนึ่งแล้วเริ่มขายอีกเดือน สิบ ถึงเดือน สิบเอ็ด เดือน สิบ ที่ผ่านมาอีกเหลือแค่หนึ่งในสามของ portfolio แต่ก็ยังเป็น top อยู่ ขณะที่ Bank of America เขาก็ขายเยอะมากกำเงินสดถึง สามแสนล้าน เพื่ออะไรครับ เพื่อรอดูว่าเกิดอะไรขึ้นในปีหน้า bankruptcy หรือไม่ ในปัญหาเกิดขึ้น เขาก็จะเก็บหุ้นที่อะไรที่มอง potential แต่อย่างน้อยธุรกิจที่เขาไม่เคยเมื่อ เจ็ด ปีแล้วถึงบอกก็คือ Tech Stock ยังไงซะกลุ่มธุรกิจ เอ ไอ นี้และกลุ่มของ อี เอส จี ของคาร์บอนเครดิตเขาก็ลงทุนมากยิ่งขึ้นแน่นอนจากนี้ แต่เลือกลงทุนเท่านั้นเอง กลับมาดู globalization ที่ทุกคน asset allocation เกิดขึ้น และพุ่งเป้ามากลุ่มของคาร์บอนเครดิต อี เอส จี ในภูมิศาสตร์แถบ Emerging แถบนี้ทั้งหมดแล้วก็ยุโรปเองด้วยฉะนั้นยุโรปเองก็มีปัญหาเยอรมันต้องมีเลือกตั้งในเดือนมีนาหน้า แน่นอนเพราะ correlation ของจอร์ชูนั้นได้ทะเลาะกันและคงแตกตัว นี่คือภาพรวมของการเลือกตั้งของนาโต้ทั้งหมด นโยบายที่ทำมาจะทำให้นาโต้อ่อนแอ และยุโรปเองจะต้องแข่งขันขึ้นจะทำอย่างไร ก็คือต้องซื้อแก๊สและน้ำมันที่จะต้องถูกลงแต่ทรัมป์จะบริหารจัดการเรื่องแก๊สกับน้ำมันใหม่ เพราะอเมริกามีเยอะจะขุดขึ้นมาใช้และกระตุ้นเศรษฐกิจแน่นอนในการขายออกมา แต่น้ำมันก็จะ maintain อยู่แค่ หกสิบ ถึง เจ็ดสิบห้า เหรียญอย่างที่บอก sector นี้ diversify ออกมาเถอะครับมาลงทุนในกลุ่มของ อี เอส จี และกลุ่มของคาร์บอนเครดิต และก็กลุ่มของ Chip Supply Chain เอ ไอ ที่จะพัฒนาแข่งขันกันสูงมาก แล้วก็อีลอน มัสก์ได้ประกาศแล้วอีก สี่ ปีข้างหน้า เขาจะไม่สร้างหุ้น E รถยนต์ อี วี อีกแล้ว เขาจะสร้างเป็นรถยนต์ ไฮโดร คาร์บอนเครดิต ก็คือไฮบริด ที่จะเติบโต เติบโตในอนาคต ซึ่งจีนก็มีแผนที่จะทำ อี วี ไฮบริดในปี สองพันยี่สิบหก นี่คือภาพรวมจะแข่งขันกันสูงต่อไป จะแข่งพัฒนาระหว่างจีนกับอเมริกาหรือยุโรปอะไรจะเกิดขึ้น กลับมาดู asset allocation ให้ดีสำหรับเมืองไทยนั้นอยู่ที่การเมืองชั้น สิบสี่ ที่คุณทักษิณอยู่จะบั่นทอนพรรคเพื่อไทยรัฐบาลอาจจะอยู่ได้ไม่ครบเทอมหรอกครับ ต้องยุบสภาเร็วขึ้น หรือช้าอยู่ที่ปัญหาของพรรคเพื่อไทยเอง ในเรื่องของแก้รัฐธรรมนูญก็ไม่ต้องไปพูดถึงไม่เห็นแน่นอนในสมัยนี้ แล้วก็การที่จะเปิดโตพัฒนาก็คือต้องรีบกระตุ้นเศรษฐกิจ ภาพอะไรครับ โซน อี อี ซี ครับทุกคนกำลังโถมเข้ามา สร้าง Data Center Cloud Center และในเรื่องของ ชิป เอ ไอ Semiconductor ฉะนั้นจะเห็นชัดเจนคำสั่งซื้อแล็ปท็อป เอ ไอ เอ่ย พี ซี บอร์ด เอ ไอ เอ่ยในปีหน้าถึง สองพันยี่สิบหก ต่อเนื่องไปถึง ยี่สิบแปด คืออีก สามถึงห้า ปีข้างหน้า ชัดเจนนะครับจะไม่ต้องแปลกใจเลยครับทำไมหุ้น เมื่อคืนดาวโจนส์ก็ขึ้นเฉพาะ Tech Stock อีก สองเปอร์เซ็นต์เพราะเฟดลดดอกเบี้ยก็มีผลกับเทคโนโลยี เอ ไอ ชิป แล้วก็กลุ่มอุตสาหกรรมนี้จะเติบโตแกร่งนวัตกรรมใหม่อยู่ที่ e a r n i n g จะตามได้หรือไม่ เหมือนกับในตลาดไทยนะครับ คือ Delta Test All Time High แต่ ร้อยหกสิบ ตลาดก็เลยออกจดหมายเตือนเมื่อวานว่า เฉพาะ พี อี นั้นสูงไหม นี่คือเหมือนกับอเมริกาแหละครับ พี อี เขาสูงมากแต่รายได้เขาจำออกมาโดย earning อยู่ที่ Delta ครับ earning จะออกยังไงฉะนั้นโดยภาพรวมเตือนนักลงทุนซื้อ แต่หุ้นตัวใหม่ที่แข่งใหม่ก็คือ Qualcomm ที่อเมริกา Qualcomm อเมริกาเขาประกาศซื้อหุ้นคืน หมื่นห้าพัน ล้านเหรียญไปทั่วโลก ฉะนั้นก็ต้องซื้อ Qualcomm ทั่วโลกเกิดขึ้น และในอเมริกาก็ต้อง share buyback กลับแน่คือกลุ่มเจ้าของ นี่คือภาพรวมมอนิเตอร์ทั้งหมดในธุรกิจ เอ ไอ เลือกลงทุนให้ดีนะครับ ยังยืนยันว่าเป็นจังหวะ opportunity แล้วครับ Banking Tech Stock เทคโนโลยี เอ ไอ ทั้งหมด Delta Qualcomm แล้วก็ HANA กับ เค ซี อี แล้วก็ค่อยมาดู อี เอส จี ทั้งหมด นี่คือภาพรวม พันห้าร้อย จุดสิ้นปีถึง พันห้าร้อยห้าสิบ และปีหน้าเงินยัง fund flow ไหลกลับเข้ามา เจอกันแน่ พันหกร้อยห้าสิบ จุด เลือกตัดสินใจ portfolio เองครับ สวัสดีครับ